เจ็บหน้าอกเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้าง มาฟังคลิปนี้เลยค่ะ หนึ่ง กรดไหลย้อนหรือว่าอาหารไม่ย่อย ซึ่งจะเริ่มมีอาการหลังจากกินข้าวนะคะ จะรู้สึกแน่นค่ะ บางคนจะรู้สึกผะอืดผะอม สอง กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ ซึ่งจะเริ่มมีอาการหลังจากกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ อักเสบ หรือได้รับบาดเจ็บนะคะ เช่นหลังจากออกกำลังกายค่ะ แต่เมื่อเราพักนะคะ อาการก็จะดีขึ้นค่ะ สาม วิตกกังวลหรือว่าหวาดกลัวอย่างรุนแรงค่ะ หรือว่าโรคแพนิค อาการก็เกิดจากความวิตกกังวลค่ะ หรือว่าเครียดตึงเครียดเกินไปค่ะ ซึ่งจะมีอาการหัวใจเต้นเร็วร่วมด้วยนะคะ สี่ ติดเชื้อหรือว่าปอดบวมค่ะ ซึ่งอาการนะคะจะเจ็บหน้าอกเมื่อหายใจเข้าออกค่ะ แล้วก็จะมีไอร่วมด้วยร่วมกับมีเสมหะค่ะ และจะมีไข้ร่วมด้วย ห้า โรคงูสวัดค่ะ อาการก็คือจะรู้สึกเสียวแปล๊บบริเวณผิวหนังนะคะ แล้วก็จะมีผื่นค่ะ หรือว่าตุ่มน้ำแผลพุพองค่ะ และ หก โรคหัวใจค่ะ อาการก็คือแน่นหน้าอกแบบแน่นๆ จุกๆ เหมือนมีอะไรมากดทับร่วมกับหายใจหอบเหนื่อย และมีอาการร้าว ปวดร้าวไปแขนซ้ายค่ะ ซึ่งอาการเจ็บหน้าอกนะคะ ก็ไม่ได้เกิดจากโรคหัวใจเสมอไป ซึ่งใครที่มีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ หรือว่าสงสัยนะคะ ถ้าทนไม่ไหวนะคะ หรือว่าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แนะนำให้พบแพทย์นะคะ